วันนี้เราแต่งตัวกันมาครบพร้อมทีมเลยเจเจ๊โบกมือหน่อย bye bye วันนี้เราพร้อมมากชุดพร้อมหน้าพร้อมแล้วก็ผมพร้อม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจับฉลากกัน ไปแล้ว
บ้านนี้อยู่กับใคร
อันนี้เฮียคินลุย อ้าวแล้วน้องไม่ออกอ่ะ นั่งลงก่อนนั่งลง โอเคอ่ะลงมา <laughs> อ่ะแล้วแล้วก็เข้ามาสู่เพลงมหาชาตินะคะ
หน่อยวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิเองกล้ากล้าหน่อย no matter what what I say เอาชนะใจเธอจะไม่มียากจัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปบ้านเพื่อนหมามา วันนี้เราแต่งตัวกันมาครบพร้อมทีมเลยเจเจ๊โบกมือหน่อย bye bye วันนี้เราพร้อมมากชุดพร้อมหน้าพร้อมแล้วก็ผมพร้อม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจับฉลากกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคนอื่นไม่น่าจะแต่งมา แต่เรามีบอกแล้วว่าเออแต่งเป็นธีมคริสต์มาสนะเรานักดนตรีมาร้องนี่ก็บอกว่าให้ใส่เป็นธีมคริสต์มาสนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันมีใครแต่งเหมือนบ้านเราไหม มีไปดูกันนะคะ
มาม่าหน่อยแล้วจุ๊บมาม่าหน่อย
จุ๊บหมาม่าหน่อย จุ๊บหน่อย จะถึงแล้วโอ้นะโมตัสสะเหรอคะวัดวัดนะโมตัสสะ
bye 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 เฟย่า
เฟย่าทางนี้
ไปย่าแล้ว
เฟย่าทางนี้
เฟย่า
สามแฝดไปไหนแล้วเดินโอ้ทำไมไปไกลจังเลยล่ะหน่อยหน่อยเจ๊เจ๊จับมือน้องด้วย เพื่อนมามามีคนดูแลให้แล้วแหละ เย้ เย้ไป โอ้หมาอยู่ต้องไกลมาเร็วตรงนี้เราจะมาตรงส่วนของสนามเด็กเล่นนะจะถึงบ้านอีกหลังหนึ่งของฝั่งริมน้ำ อันนี้เราจะเจอสามแฝดนะคะไม่มี
ใบมิ้นค่ะ
ใบมิ้นขอดูหน้าหน่อยสิ
ใบมิ้นใส่หูกวางเรนเดียร์ใบไม้ใส่ใส่เหมือนใบไม้
ดูดูหน้าหน่อยสิ อีกคนหนึ่งคือใบไม้ใช่ไหม ไปแล้ว
บ้านนี้อยู่กับใคร
อันนี้เฮียคินลุย อ้าวแล้วน้องไม่ออกอ่ะ นั่งลงก่อนนั่งลง โอเคอ่ะลงมา <laughs> เจเจ๊ถอนตัวแล้วเหรอ
บ๊ายบายค่ะ
นะ
เป็นเจเจ
อ่ะแล้วแล้วเจเจระวังแล้วน้องจะจูงน้องยังไงล่ะ อ๋องงงง
โอ้เจเจโอ้ดูท่าโอ้ดูเจเจ
เอาไม่เป็นไรเดินไป ตัดข้างที่ลูกฉัน แล้วเธอถามฉันทำไมเนี่ย
เนียนเลยนะ เนียนเลยนะ ขอบคุณยังลูกพี่จ้าก่อน จ้า กินอะไรอ่ะไปย่ากินอะไรอ่ะ อ่ะแล้วแล้วก็เข้ามาสู่เพลงมหาชาตินะคะ
หน่อยวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิเองกล้ากล้าหน่อย no matter what what I say เอาชนะใจเธอจะไม่มียากจัง
แจกขนมอะไรบ้างคะ
ได้หมดเลย
โอ้ได้หมดเลย
อันใหญ่ก็ได้
อันใหญ่ก็ได้นะ
อันใหญ่ก็ได้เลยเอาอันนี้
ไหนดูสิคะขนมมีอะไรบ้าง ว้าวอุ้ยอันใหญ่ก็ได้นะเจ๊เจ๊ ล้อเล่น เดี๋ยวฟันผุโอเค ขอบคุณเจ๊เจ๊ด้วย ว้าวชอบไหมคะ
เป่าเป่าเป่าไม่อยากเป่าแล้ว
ตาก่อน
จุดเลยไหมลูก
เป่าก่อน
จุดเลยไหม จุดเลยไหม
นะครับไปล้างมือกันนะไปไหม
สีเหลืองเลยอะหมี
ไปหมดอ่ะ
อ่ะไปล้างมือกันดีกว่าป่ะ
ไปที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 
กลับบ้านแล้วนะคะ งอแงแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่เหลือเลยดูดิ เจ๊เจ๊ขาสนุกไหมคะลูก
มา
สนุกค่ะ ไว้ใหม่ไหม
มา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 
มาจับฉลากใช่ไหม
มามา
โอเคเอานี่งอแงแล้วหนึ่ง โอเค ได้ค่ะ สนใจ โอ้ สนใจ สนใจ